โอ้โหกล้อง เช็ดกล้องก่อนครับ โอ้สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตนนี่ ฝนตกแดดออก นี่ครับ FC โอ้โหฟ้าร้องครึงครึงฝนตกแดดออก ได้เวลาจะขายของกระตก เนี่ยครับ ดูได้วันนี้น้ำซุปจะเป็นมาอีกไหม ตกทุกวัน นี่วันนี้เย็นนี้ 4:30กว่าฝนตกแดดออก ท้องฟ้าโน้นมืดเลยนะครับ FC มืดตึ๊บนะต้องรถหลังรถนู่นนะครับ ผมนั่งวันนี้ไม่อยากลุกแล้วปวดหลัง ฝากด้วยนะครับ FC ช่องพรชัย หมูกระทะ ฝากดูคลิปให้หน่อยนะครับให้พ้นเกณฑ์ทหารหน่อย นะ FC นะ ยังไม่พ้นเกณฑ์ทหารเลยครับโอ้ย 4,000 ชั่วโมงนี่นานเนาะ โอ้เนี่ยครับ ทางโน้นก็ร้องคึงคึงข้างหลัง ข้างหน้าฝนตกแดดออก เย้ย แปลกแท้ ฝนตกแดดออก เนี่ยน้ำซุปผมเนี่ยครับ FC สาดทิ้งทุกวันนะฮะทิ้งมากทิ้งน้อย ส่วนมากจะทิ้งเยอะ เงียบเศรษฐกิจตอนนี้ เนี่ยตก เริ่มซาแล้ว แต่ฟ้าแล้วโน้นยังร้องคึงคึงอยู่เลย นะคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับบ๊ายบาย